สวัสดีครับทุกๆท่านวันนี้ iPhone Mod จะมาแนะนำวิธีการทำ Hard Reset ให้กับตัวเครื่อง ซึ่งการทำ Hard Reset ตรงนี้เนี่ยหลักๆผมจะชอบแนะนำว่าให้กดปุ่ม Home กับ Power ค้างไว้จนเครื่องดับแล้วเปิดขึ้นมาใหม่ เขาเรียกว่าการทำ Hard Reset นะครับปัญการทำแบบนี้จะแก้ปัญหาอะไรอย่างเงี้ยได้บ้าง อย่างที่ผมเขียนเอาไปในบทความครับ ปัญหาสัพเพเหระที่มันเกิดขึ้น เครื่องค้างบ้างละแอปพลิเคชันโหลดไม่เสร็จบ้างละเอ่อหรือว่าเสียงไม่ออกจากลำโพงแต่หูฟังเราใช้งานได้ปกติ หรืออะไรต่างๆมากมายตรงนี้มันจะแก้ปัญหาได้ง่ายๆโดยวิธีการทำ Hard Reset นะครับ วิธีการง่ายๆในการทำ Hard Reset ก็คือ กดปุ่ม Home แล้วก็ปุ่ม Power ค้างไว้นะครับ ประมาณไม่กี่วินาที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะ เครื่องดับแล้ว คราวนี้ก็กดเปิดขึ้นมาใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็นการ Reset ให้ค่า Factory Default ของตัวเครื่องนะครับ ที่ออกมามันออกมาจากโรงงาน แต่ว่าไม่มีผลกระทบใดๆกับแอปพลิเคชัน หรือว่าข้อมูลในเครื่องของเรานะครับ อุปกรณ์ต่างๆเหล่านั้นก็จะกลับมาทำงานอย่างปกตินะครับ ลองทำดูถ้าหากใครเกิดปัญหาที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น แล้วเครื่องของเราประสบปัญหาอยู่ ลองวิธีการนี้ครับ จะช่วยให้เราแก้ปัญหาของอที่มันเกิดกับ iPhone ที่รักของเราขึ้นได้เยอะเลยนะครับผม ลองเอาไปทำดูนะครับผม โอเค ข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมอะไรเงี้ย ถ้าใครอยากจะแชร์นะ ว่าวิธีการเนี้ยช่วยแก้ปัญหาอะไรให้กับ iPhone ของคุณบ้าง อ่ะ หรือว่าคุณใช้ กรณีการทำ Hard Reset เนี่ย ตอนไหนบ้าง แชร์ให้พวกเรารู้ เราจะได้รู้ว่ายังมีอีกหลายคนที่ประสบปัญหาเดียวกับพวกเรา และก็แก้ไขปัญหาวิธีการนี้ด้วยการทำมันเหมือนกันนะครับ ก็จะได้แก้มันออกมานะครับผม โอเค แล้วมันก็จะกลับมาตามของเราที่หน้าจอของเราปกตินะครับ คราวนี้ก็ลองใช้งานดูครับว่าปัญหาที่เกิดเมื่อกี้ก่อนที่เราจะกดนะมันหายไปหรือเปล่านะครับ โอเค แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอรีวิวครั้งหน้ากับ iPhone Mod นะครับ อย่าลืมครับชื่นชอบเพจเราอย่าลืมไปกดไลค์ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไอโฟน มอด เป็นกำลังใจให้กันแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ